ก็ในวิธีจอด
ลิงลิงเตรียมรอบแล้วก็
วังเวงไหม
บ้าบ้าบุบังเฮ้ยลิง เฮ้ยลิงบังเฮาจริง
บังกันอยู่แท่ง
โอ้ยคุณก็มีอีก
ผ่าได้บอกโลดเนาะเมียนเอาไม้
โหลดเลยเนาะ
โลนกูมีเด้อเลยพวกไม้ก็เยอะบ่ได้มันแรงแรง
โอ้มันมีแต่หินนะไม่ใช่ใหญ่เลย
เปิดไปอยู่ อยู่กิน
มันมีเฮือนได้จอมพู
นี่เอาไอ้นี่เนี่ยลิง
เฮือนไผวะเฮ็ดจอมโอ้ยบนเขาเจ้านั่งเลยเนี่ย
นั่ง
นั่งเฮ็ดถ่ายรูปนี่
โอ้ยบอลรถจักรเนาะเออเดี๋ยวมีทางเข้าไป
ถ้ำอย่างผานาง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีรถจักรเลยเห็นบ่
ถ้ำนางฟ้า
บนเขาเจ้าถ่ายรูป กับรถจักรก็มีธงลาวเลยตรงนี้เนาะ
เออรู้จักไหมตำนาน
เออตำนานเลยไปได้กูตำนานตำนานอย่างนี้ไปไปได้
ทาน้ำใส
ตำนานตำนาน
ขึ้นไปบ่ได้ก่อน
มันแบบทาน้ำใส
ใส่ตูดและขึ้นได้
สูงเนาะ
ใส่ตูดไปอยู่
ขึ้นไปเป็นชั่วโมงพอได้
บินหมดแล้วขึ้นไปฮอด
แต่ผายังดีขนาดยังบ่สูงเท่าผา
จ้าบักงามเนาะ
ลำม่วงไปดูค่ะ
หัวรถกับซ้ำนี่แหละ
ลุงลุงปืนปืนเยอะลุงลุง
เยอะมีน้ำ
ปืนเยอะมีน้ำ
ลุง
เอาน้ำใช่ไหม
ลุงกล้ายิงเลยปืนใหญ่พวกลุงอ่ะยันเขายัน
แม่ผักตู้คุกเอาไปเอ็ดลงงาน
เฮ็ดว่างามเนาะประตูโค้งเขา
มาบ่เฮ็ดเด้อเมา
ยิงกันเดียว
ได้แล้วทิ่มหลุดเนาะ
ยิงเดียวกับมัน แต่ยิงกับมันรอด
โอ้ได้
ยิงคนเดียว
เล่งกูได้เล่งเยอะๆแยะๆค่า
เนี่ยมึงเนี่ยชีวิตดี
บางคนเฮ็ดตาเลือก
ตาซักเกินเลย
มีพลังอยู่มีพลังอยู่
ยิงฝรั่งยิงฝรั่ง
ยังกูหอดเถอะ ยิงเลยยิงเลย
ยิงฝรั่ง
ไปแก้เสื้อเลย
โอ้มีแค่มีแค่
เก็บลุกเหล่า
นับเมื่อละก็ลุง โอ้ยฝรั่งย่างเตรียมพร้อม
ฝรั่งก็สิ
นี่มีฝรั่งย่างอยู่นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยิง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 
ยิงยิงยิงสาวฝรั่ง
ปะไข่นั่นมึงดู มันมืดละ ดูนะ
รถอันนี้แบบเขาเศร้าขี้ไปพูด
อืม
ไกลเติบเนาะ
ถ้ำปูคำพู้นแหละ
ฟังขัดยันขัดเจอลงเหว
นี่ก็อันนี้ไปเป็นขบวนกันนี่ อยู่บนนัง สายซิ่งเลยคันเดียว สายซิ่ง คันน้อยกว่านี้นิดนะ
อันนี้ว่ามีแม่ตั้งใจจัก
เอาที่มาบนนี้นี่หวะ
โอ้ว่า
อืมนี่แหละมาวันนี้แหละ
ข้ามไปนำนาดวงกระโถงเหรอ
น้ำตัวนี้แหละ กับซอง
โอ้ย มาตึงละโว้ย เฮ้ยเก็บน้ำไอ้นี่เลย
เดี๋ยวพ่อพาไป ได้พ่อพาไปด้วย อยู่นี่ มันเปิดเล่นใช่ไหม น้ำไหลมันแห้ง น้ำไหลมันแห้งเลยนะ